จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้า พี่น้องพามาอัปเดตเบิ่งไอ้เกาลัดไทยเนาะจ้า เกาลัดไทยที่ว่าตอนไว้รอบล่าสุดก็มีประมาณอยู่เกือบเกือบสามสิบต้นเนาะจ้าพี่น้อง จ้ามาเบิ่งนำกันจ้า เกาลัดไทยนะจ้าพี่น้องนี่ใบ ใบยางงามแล้วเริ่มน่าน่าสิติดแล้วล่ะจ้านี่ น่าสิรากเดินแล้วล่ะ เพราะว่าประมาณสองอาทิตย์ก็คือแบบรากเดินแล้วเนาะอันนี้ประมาณเขาอาทิตย์ที่สามแล้วพี่น้อง ที่สามที่สี่เขาละ ใบงามพี่น้อง นี่ต้นใหญ่ของเพิ่นเนาะจ้า อันนี้คือต้นใหญ่ของเพิ่นเป็นไม้ร่มเงาเนาะจ้า แล้วก็สามารถเฮ็ดซุ้มทางล่างได้ อ่า สวัสดีค่ะแล้ว โอ้ส้มๆได้เข้ากล้องด้วย จ้าพี่น้องนี่ ต้นใหญ่ของเพิ่นเนาะจ้า ก็สิเป็นซุ้มเป็นแขวนเปลแขวนหยังได้เนาะจ้า สวยงาม สำหรับคนที่ต้องการแบบว่าเอาไปเป็นร่มเงาหรือว่าเอาไปเป็นไอ้หน่วยเพิ่นก็กินได้พี่น้องเนี่ยแซ่บ สีแดงๆแบบนี้นะจ้า อันนี้คือมันร่วงแล้วล่ะ นี่จ้า ลูกจะมีสีแดงสดแล้วก็มีเม็ดสีดำข้างในนะจ้า อันนี้ก็เป็นเพิ่นก็สิเริ่มเบิดหน่วยแล้วนะจ้าผานกเค้าบ้านเฮาก็สิเอาออกขาย เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดเอาออกขายพี่น้องนี่ นี่คือต้นเพิ่น
ถุงละห้าสิบบาท
อืมกำละห้าสิบบาทกำใหญ่ๆเลย จ้า นี่ต้น ต้นน้อยเพิ่นรากเดินดีพี่น้อง ตอนไว้หลายอยู่จ้า เพราะว่าตอนนี้เรา บ่ได้มีใส่ถุงไว้แล้วก็ลูกค้าเพิ่นอยากได้เนาะจ้า ก็เลยว่า ตอนรอลูกค้าดีกว่า เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นแบบว่า เวลาถามแล้วก็บ่มีจั่งซี้แหมจ้า ตอนเผื่อไว้ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สิได้ไปเลยจั่งซี้แหมจ้า คันถ้ากิ่งใหญ่ก็บางเทื่อเราก็ตัดออกแล้วก็ใส่กล่องเนาะจ้า ความสูงพี่น้อง ความสูงก็สิส่ำหน้าอกพี้ล่ะจ้ะ ความสูงของต้นเนาะ แล้วก็ไอ้ไซส์นี่ก็สิเพียงแอว อันนี้ก็คือมันมันมีเกินมาเราก็ต้องตัดเนาะจ้ะเวลาใส่กล่องเนาะ จ้า สามารถออเดอร์ได้เด้อจ้าพี่น้อง พอมีส่งอยู่จ้า